Selamat apa? Kena buat kita lama masuk dah ni. Ah, anak ubi bela dah ni. Eh? Weh, ya mula pukul sepuluh kita ni. Oh. Pukul sepuluh lima, pukul sepuluh, sepuluh setengah gini. Ha, bukan bukan rak sakit. Sakit sakit. Sakit ni kita ngaji tak apa saya ni, bos saya เรียนในห้อง kitaไปเรียนที่หน่วยงานสี่เดือน Saya tu ngajiในห้องสี่เทอสี่เดือน Kita ลงวิชาni hok kitaต้องเก็บอัลกุรอานวิบิฮาดอกกุรอานแปดtu. Ya tu kita duk ปีสามni. ปีสองปีสามนี่kena ambil อ่าเทอมหนึ่งนี่kena ambil Quran Quranห้าด้วยห้ากับเจ็ด Lepas tu eh ha Lepas tu term สองtu kena ambilหกกับแปด Ya tak? Lepas tu พอปีสี่tu ปีสี่tu kita pergi sakit. ปีสี่ sungguh พอkita cuk dah lepas sakit ke สามปีครึ่ง Ha, ปีสี่เทอมแรกไปsakitเลย Habis tu kena ambil วิชา habis waktu วิชาสัมมนาวิชาapa kena ambil habis dulu.
อาจารย์ ก็สมมุติ
Samana tak ngaji ke dah?
อาจารย์
Ya.
สมมุติเนี่ยมาติด F ngaji ช่วงนั้นเนาะ
Ngaji di F ก็ลงใหม่ ลงรีใหม่
อ๋อ
ลงลงเกินกว่าเพื่อน Kalau Aslam, kalau รุ่นพี่นี่บางคนคือจะต้องจ่ายเพิ่ม Sebab kalau ไม่จ่ายเพิ่มya tak ya tak itu tak cukup. Kita ต้องมาบริหาร Ya. Tak uh, tak ya ต้องลงเกินไงไม่งั้นkitaไม่หมดไม่หมดอันนั้นวิชาตอนที่เราจะไปสหกิจ คือไปสหกิจนี่คือวิชาอื่นเราเรียนหมดแล้ว ปีสี่เทอมหนึ่งtu Kena wi tinggal wi tinggal สหกิจตัวเดียว Ha, kena turun ke หน่วยกิตต้องจ่ายตังค์เกินสามหน่วยกิตก็จ่ายเท่าไหร่อ่า อ้าว kita ก็ตามหลักสูตร kita kita ตอนนี้คือ kita ไปไปปริ้นตรวจสอบจบ Lepas tu tahu วิชา gapo-gapo kita ต้องเรียน Bisa print lagi. Ha, หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดใช่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด Lepas tu หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด eh? P C tu kita pergi สหกิจ Lepas tu kalau tak habis lagi ngaji P C term สอง Kena ngaji สี่ปีya kalau ปกติเพื่อนสหกิจเยอะสามปีครึ่ง Oh tak boleh. Tak boleh. Sebab dia ต้องส่งพร้อมกันไง Lepas tu มีแผนห้องเรานี่ใครบ้างจะไปสหกิจ Hanya boleh-boleh. Dak tanya pak saya lain lagi buat anu. Pia tak nak pergi วางแผน boleh-boleh. Abu Bak nak pergi tak pergi, Hasanah nak ไปสหกิจไหม Lepas tu เกรดต้องได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ คนที่จะไปสหกิจ Bukan, bukan เกรดเฉลี่ย เฉลี่ยล่าสุดของปีสามtu. ปีสามเทอมสองนั่นนะ Kita จะเอาเกณฑ์นั้นคือไปพิจารณาแล้วนี่ว่าพระสลามlebih dah ke? Tengok semua, tengok semua. ปัจจุบัน ปัจจุบัน เทอมนี้วิชาของอาจารย์สุกรีลงไหม สุกรี สุกรีลำปุเตะลงไหม ไม่ได้ลงเพราะผู้หญิงลงไหม
ไม่ได้ลงเหมือนกัน
อ่าแล้ววิชาเลือกเราลงลงกี่ตัวเลย ไม่ไม่เกี่ยวกี่หน่วยกิตแต่ว่าเราต้องไปไปปริ้นตรวจสอบจบดูเดี๋ยวแต่ละหมวดนู้นkitaต้องเรียนกี่ตัวกี่ตัวอ่าหมวดวิชาเลือกเราต้องลงสิบห้าหน่วยกิตเราจะเลือกวิชาอะไรบ้างkitaติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้งานที่บ้านเนาะถ้าลงเกินถึงแม้เราลงเกินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิตก็ยังไม่จบเพราะยังจะมีหมวดบังคับของแต่ละหมวด Bukan วิชาของบังคับแต่ละหมวดtu. Sepanjang วิชาเลือกทั่วไปนี่จะต้องลงสิบห้าหน่วยกิต Atau สิบห้าหน่วยกิตkitaลงกี่ตัวแล้วอ่าของรพสของรพสนี่ถ้าจำง่ายๆkitaดูว่ารหัส พี เอ สองสองศูนย์สองถ้าหนึ่งข้างหน้านั้นบังคับอ่าหนึ่งสปงาหอนี้วิชานี้รหัสapa ni สองสองศูนย์สองสมมติว่าหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้าต้องบังคับหมดเลย Kalau ขึ้นต้นด้วยสองอ่า พี เอ สองสองศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งอ่าสองหนึ่งห้า สองหนึ่งเจ็ด ที่ขึ้นต้นด้วยสองนี่คือเราจะเรียนแค่ห้าตัว ถ้างั้นไม่ต้องไปตามเพื่อน สายกินลงวิชากันนี้ตอนลงติดทางด้านนี้kitaลงครบแล้วห้าตัว Kita ไปดูครับ kita ไปไปปริ้นตรวจสอบจบนี่ง่ายที่สุด Gi masuk dalam ระบบปริ้นตรวจสอบจบต้องไปไปกดที่รายละเอียดวิชาอะไรบ้าง ไม่งั้นเสียเวลาเดี๋ยวงานจีตุกสาย Nanti อาจารย์ถามว่าวิชาเลือกเสรีไม่ใช่เลือกเสรีเลือกทั่วไป เลือกของสาขาเรานี่เราลงกี่ตัวแล้ว เดี๋ยวจะมีวิชากับอาจารย์มัสลัน มัสลันนั่นคือมีของบังคับหนึ่งตัว แล้วก็มีมีวิชาเลือกหนึ่งตัว แต่วิชาเลือกคือเราต้องลงห้าตัวสิบห้าหน่วยกิต แล้วก็วิชาเลือกเสรีอีกสองสองตัววิชาเลือกเสรีด้วยกี่ เลือกเสรีนี่วิชาของสาขาอื่นอีกสองวิชา อ่า งั้นอาจารย์ฝากสุดงานจีตะกี้ตราkitaไปปริ้นตรวจสอบจบlepas tu kita matik เลือกเสรีถ้าจะให้ง่ายkita nak ngaji dengan saya kita ni ah kita ไปไปโรงเรียนวิชา จี อี lepas tu เอาวิชา จี อี นี่คือมันเป็นเลือกเสรี ถ้าเราไม่อยากไปเรียนกับสาขาอื่นที่จริงเลือกเสรีนี่คือยอให้เราไปเรียนกับสาขาอื่น Ngaji บริหารธุรกิจ ngaji อิสลามศึกษา ngaji เศรษฐศาสตร์ ngaji สำลายูแล้วแต่เลือกแค่สองตัว ฮัสนะอยู่ไหมฮัสนะ Abu Bakar ada lagi tu. Ada muka kelotok je tu.
Ada,
Ada.
ada.
Ha. Ya ปีสี่เทอมหนึ่งคือทุกทุกคนอ่าไม่ใช่ทุกทุกทุกปี อ่าปีปีที่แล้วของเรานี่มีห้าคน แล้วก็ปีนี้ไม่รู้ว่าใครบ้าง แล้วก็ถ้าคนที่จะลงสหกิจก็ต้องลงเตรียมสหกิจด้วยหนึ่งหน่วยกิจ เตรียมสหกิจ เตรียมสหกิจนี่คือต้องต้องลง ปีสามเทอมสอง ปีสามเทอมสองต้องลงเตรียมสหกิจ ต้องวางแผนให้ดีว่าก็เองนอนลงมีปีก็เอง แล้วก็วิชาสัมมนา วิชาสัมมนาปกติจะอยู่ปีสี่เทอมหนึ่ง ดังนั้นคนที่จะไปสหกิจจะต้องลง ปีสามเทอมหนึ่ง นี่คือเคสพิเศษ อย่างนี้ตัวสายคือเราต้องวางแผนให้ดี เพราะว่าของเพื่อนปกติคือจะลงปีสี่เทอมหนึ่ง วิชาสัมมนา แต่ถ้าเราจะไปแผนสหกิจนี่เพื่อนที่เรียนในห้องเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียนในห้องเราก็ต้องลงมาเรียนก่อน อ่าดังนั้นวางแผนให้ดี พอปีสามเทอมเทอมหนึ่งนี่ก็ต้องลงแล้ววิชาสัมมนา แต่เพื่อนคนอื่นยังลงไม่ได้ยกเว้นทางสาขาว่าไปdi supo ke เนาะอืมโอเคอ่ะคนอื่นว่าไงคนอื่นนี่ Ini ngaji seje. อาจารย์ฝากให้เราไปอ่านเนื้อหาด้วย เนื้อหาของการประเมินผลอาจารย์ส่งส่งไฟล์ไปเลยใช่ไหมตัดไฟล์กี่ดาวส่งในใครยังไม่ได้รับไฟล์การประเมินผลไฟล์ตัดไฟล์อัสลามได้รับหรือยังส่งในกลุ่มนู้นกลุ่มที่อันนัดสร้างไว้อ่ากลุ่มเฟซ กลุ่มเฟซที่อันนัดสร้างไว้ซะเดี๋ยวเลยตุโอเคอ่าอาจารย์ขอเริ่มเลยนะยัสมีได้ไหมอบูบักtak ada Abu Bak ada lagi. Hasanah ada Hasanah.
Ada, ada, ada.
Ada.
Ya อาจารย์
Okey. Oh, ngaji empat orang. Orang ngaji jatan ni Tino tiga. Oh, Tino ผู้หญิงใครไม่มาวันนี้
ซา
Husna.
ซาฮิดาค่ะ
Oh, Sahida. Husna ada dah no?
ฮุสนาไม่เรียนแล้วค่ะ
อ๋อไม่เรียนแล้วโอเค <coughs> Anah dak lagi lagi. Sofian dak lagi. Temu tuwe fuak roi go pak ore lagi ni ah kena kedak ni. Ah baru temu hari ke ส้มตำtu dengan fuak itu. ว่าเรียนในห้องอาจารย์ไม่เคยสอนอ๋ออาจารย์สรีราบอาจารย์สรีอาจารย์สรีเคยสอนแล้วใช่ไหมอาจารย์สรีเคยสอนแล้วเอออาจารย์สวิทย์เคยสอนแล้วอาจารย์นี้อ่าบางทีก็จำไม่ได้ว่าคนนี้เป็นใครเป็นใคร
ใช่ครับ
Ngaji bakal <clears throat> online pun tak ada buka กล้อง Kalau Aslam tak apa lah temu saja semua. Eh.
Ajeng, ajeng.
Aslam dah cerita dengan Irham tak? Tak, jadi cerita cerita tak? Dah langsung tu dah. Lepas tu ya เป็นเพื่อนเราเลยdah. Oh. อาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อเยอะไปแม่นอนติดคิดเยอะนู่นโอเคเอออ๋อไม่ว่าสุมึง <coughs> มินสลามอะลัยกุม
Salam อาจารย์
Kena mari.
Ah, lewat sikit.
Eh,
<laughs>
ngaji nak sudah ni.
Ah, sungguh อาจารย์
Lah, kini ถึงสิบครึ่งเอถึงเออถึงสิบครึ่ง
Kali orang lama ni terang ramai ngaji ke puluh tengah.
นี่เดินเกินเลยนี่ เอ๊ะ เห็นไหม
Ramai ngaji ke puluh tengah.
โอ้อัลลอฮ์แบบนี้แล้วกันงานวันนี้ให้เราไปอ่านชีตนี่คืออาจารย์ส่งในกลุ่มแล้ว Ada lagi tiga minit lah ni. Ha, kita kecek ทั่วไปดู
Ah, ya, ya, maaf อาจารย์ <laughs>
สัปดาห์ที่ผ่านอาจารย์คุยเรื่องของวิธีการประเมินการเราให้หน้าจอของเราคือวันนี้วิธีการประเมินแบบบังคับให้เลือก kitaคุยดอนก่อนนี้วิธีการประเมินหลักๆจะมีสามยึดคุณลักษณะยึดผลการปฏิบัติงานกับที่ผ่านมาอันนี้คือเนื้อหาส่วนหนึ่งอาจารย์คุยและวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่ผ่านของเทอมที่แล้ววิธีบังคับให้เลือกข้อ หนึ่งจุดสอง นี่ยังเป็นขั้นตอนหรือว่ารูปแบบการประเมินที่ยึดคุณลักษณะหรือว่ายึดแบบโบราณอยู่แบบโบราณนี่ประยุกต์ไว้จาลานี่แบบโบราณดอกนี่ไม่จาลานี่ห้ามคนจอดรถตลอดแนวถนนสีโรรถอะไรจอดไปตั้งแต่ตีหกถึงบ่ายสองโอ้ซาบุโอเคโอเคเว็บไซต์ขณะในหลวงถ้าเราดูในคลิปที่ในหลวงติดไฟแดงไม่ใช่ก็คลิปในหลวงที่ติดไฟแดงนี่คลิปในหลวงติดไฟแดงประตูคณะของรัฐมนตรีมาอิสโกจราจรสโกติดไฟแดงไปเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นรถของรัชกาลที่เก้าเคยเคยดูหรือยังคลิปนั้นอ๋อไม่เคยโอ้ถืออุกะตัวอ่าแค่นี้ประยุไปอยู่กับยาลาทำธุรกรรมแถวสีโรรถยาเลสายกลางยาเลยาเลตรงนี้ยาเลเจาะไปอ๋อตั้งแต่ตีหกถึงบ่ายสองวันโอเคอันนี้วิธีการประเมินแบบให้เลือกตอนนี้คือนอนเลือกเชียได้นี่จราจรจะไปทำอะไรไม่ได้เพราะมีหนังสืออาจารย์เห็นหนังสือประกาศทางการด้วยเมื่อกี้ห้ามจอดรถอันนี้วิธีการบังคับให้เลือกนี้ก็เป็นวิธีเก่าอ่าก็เหมือนบังคับให้เลือกเรียนไม่เลือกอุเทไม่บังคับให้เลือกได้ไม่เลือกอุเทบางคนบางครอบครัวนี่ได้ซื้อรถคันหนึ่งเลยใช่ไหมบางคนสองเรนี่tiga ribu lima ถ้ามีสมาชิกในบ้านห้าคนก็หมื่นห้าboleh dah ambil untuk buruk stay บังคับให้เลือกแล้วก็เลือกตั้งที่ผ่านมาที่จะได้ข้อมูลคือไม่ใช่ให้คนเดียวโบซาตูโบวีโบรัวโบวีโบดีโกโบวีโบปะวีกายโยวิก็เป็นธรรมเนียมธรรมเนียมนะหมอโอเคอันนี้คือเนื้อหา วิธีวิธีเปรียบเทียบนี้ก็จะมีวิธีการจับลำดับอันนี้ที่มากกว่ายี่สิบการโอเคมีมากกว่ายี่สิบคนคือไม่เหมาะกับวิธีนี้ งานจะได้นี่นี่วิธีเปรียบเทียบก็ ลำบากเหมือนกันจะต้องมีการเปรียบเทียบนี่ อ่ะ กองัดขอนี่อะไรอ่าสมมติว่ามีการเปรียบเทียบกอกับขออย่างนั้น กอกับขอนี่อ่าติดลบอ่ากอคอติดลบนี่บวกขอนี่บวกอ่า นี่สมมติว่าในห้องนี้ถ้าจะเปรียบเทียบ อ่า เปรียบเทียบในห้องนี้sebagai Aslam Aslam dengan Amin, Aslam dengan Abu Bakar, Aslam dengan Yasmi, Aslam dengan Hasanah. ซึ่งเราจะใช้ผลการประเมินไปใช้แต่งานที่ต้องไปทำคือเยอะมาก ต้องไปเทียบทุกคนในในที่ทำงานดังนั้นวิธีการประเมินแบบนี้ก็ไม่เหมาะกับพนักงานที่หลายๆคน วิธีการจับลำดับเมื่อกี้สมมติว่าในห้องตอนนี้คือจะมีนักศึกษาอยู่ห้าคน ดังนั้นต้องต้องจับลำดับว่าใครลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองอามีนก่อนไหมหรือว่าอัสลัมก่อนหรือว่ายัสมีหรือว่าฮัสซันนะ หรือว่าอบูบักถ้าไม่เกินยี่สิบคนนี่โอเค แต่ถ้าเกินยี่สิบคนจะมีปัญหาคนที่อยู่กลางๆดูโอเคสุดท้ายเท่าเชื่อเท่าสุดท้ายดู เฮียสุดท้ายมั้ย เห็นไหม โอเคสุดท้ายตัวอามีน โอเคลงโลตัวพี่โอเคลงโลอันนี้คือประเด็นถ้ามีลูกจ้างของเราที่มากกว่ายี่สิบคนไม่เหมาะกับการใช้วิธีการประเมินแบบเปรียบเทียบแล้วก็แบบเรียงเรียงลำดับ เราเรียงลำดับคือปัญหาคนที่อยู่กลางๆดู สมมุติว่าพนักงานของเรามีทั้งหมด ห้าสิบคน หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบดู พอพอคลำได้ แต่พี่บอ อ่าบอคนที่ อ่าสี่สิบห้าสิบคนหนึ่งร้อยนี่kitaโอเครู้คนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยkitaรู้เก้าสิบเก้าkitaรู้เก้าสิบแปดkitaก็รู้เก้าสิบเจ็ดkitaก็รู้ เพราะยังเห็นชัดใช่ไหม แต่คนอยู่กลางๆดูคนอยู่กลางๆคือเราจะไม่สามารถที่ว่าจะไปบอกว่าอามีดูลูแก แกฮัสซันนะ หรือจัสมีเพราะมันต่างแค่จุดทศนิยม Kalau kena yang ni boleh lima puluh enamจุด satu, yang ni lima puluh enamจุด tiga, yang ni lima puluh tujuh, yang ni lima puluh tujuhจุด satu. ระหว่างห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งนี่คือไม่รู้ใครเก่งกว่ากันsebabบางบางทีการประเมินของเราคือจะคลาดเคลื่อน จะคลาดเคลื่อน อ่า ituคือรูปแบบของการประเมิน งั้นวันนี้อาจารย์ฝากฝากให้เราไปอ่าน วิธีการประเมินที่อาจารย์ส่งอาจารย์ส่งข้อมูลมาก่อน Lepas tu kitaจะมาคุยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเรียนเก้าครึ่ง เก้าครึ่งถึงสิบครึ่ง นะ เนื้อหานี้อยู่ในอยู่ในกลุ่มมีสักกลุ่มlagiไหม กลุ่มนู้นกลุ่มที่อานัททำห้อง
Ada dah, ada dah อาจารย์
เอกสารมีเนี่ยเอกสาร
เอกสารada dah.
อ่าเอกสารada Aslam Aslam ada ke dah Abu Bakar เอกสารนี้อยู่ในมือหรือยัง
ยังครับ ยังไม่มีครับ
และเข้ากลุ่มนู้นได้หรือยัง
Bolehครับ bolehครับ
อ่าอ่า duduk ในกลุ่มนู้นอาจารย์ส่งในกลุ่มนู้นเอาทางนั้นยัสมีฮัสซันนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คชื่อพวกเรามาก่อนแต่เมื่อพออีตอต่อtak cek nama dah. Hati-hati nak cek nama sikit. Hmm, วันนี้วันที่สิบห้าเอ่อยัสมีมารี Hasanah mari Saidah ni lah ใช่ไหมไปไหนไซดาโอเค Esok kita จะมาแลกเปลี่ยนให้esok ไปไปไปอ่านก่อนอามีมารีอานัทไม่มาแล้วก็อบูบักโอเคมารีอัสลามารีอบูซุฟียาไม่มาใช่ไหมอิกรอมก็ไม่มาโอเคเจอกันพรุ่งนี้เก้าครึ่งนะอาจารย์สำหรับบอลเอกtadi nak main ngajar pukul sembilan dia tengok kat oh pukul sepuluh kini. เออ
Jangan sembilan.
งั้นงั้นพรุ่งนี้ขอให้ตรงต่อเวลาหน่อยนึงมาก็ตั้งใจว่าจะมาจะมาสอนเก้าโมงประตูอาจารย์ต้องประชุมตั้งแต่แปดโมงเมื่อวานที่จริงคือประชุมตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นพอสุดสิบโมงอาจารย์กิประชุมที่มหาลัยหรอกกีที่คณะพอtinggalอาจารย์ให้อาจารย์ศาสตรีอาจารย์เยอะๆนี่เยอะก็อ่าเยอะก็ประชุมแค่ช่วงเช้าช่วงบ่ายไม่ได้ประชุมเหมือนกันประชุมกับกรุงเทพเนาะอย่าอย่าโอเควันนี้น่าจะแค่นี้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวไปอ่านไปอ่านเนื้อหานี่ก่อนอ่าตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสอนไม่ละเอียดkitaแล้วก็จะข้ามไปที่บทถัดไปkitaไปอ่านคร่าวๆตรงนี้อ่าโอเควันนี้น่าจะแค่นี้ก่อนนะต้องมาอัพด้วยที่ว่าเรียนแบบนี้จะอาจารย์เออภาษาแบบหนอไม่ค่อยได้เท่าไหร่ยกเว้นkitaต้องไปหาเองนะหาอ่านเองโอเคโอเค Ya, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.